เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาบแต้มก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศช่องโบว์ แฟมิลี่คือเก่าคือเดิมเด้อค่ะอยู่ทงไฮทงหน้า มื้อนี้อยู่พิกัดบ้านโนนคาตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาหารอชมควายรอทงรอทาคือเก่าค่ะ มาเปิดราคาควายแบบบ้านๆค่ะแต่บ่ธรรมดาคือเก่าคือเดิมนะคะ เปิดราคา กับเอื้อยเพื่อนเนาะไปพบไปพ้อกับเพื่อนเลยค่ะเจ้าของควาย สวัสดีค่ะเอื้อย
สวัสดีค่ะ
เอื้อยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้พี่น้องเฮา รับหูรับสารเลยค่ะ
บัวคำสายยื่น หมู่ 2ตำบลโพธิ์ศรี อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะมื้อนี้สิพามาเปิดราคาควายเนาะ
แม่น
เปิดราคาควายแบบบ้านๆราคา สำหรับเกษตรกรต้นทุนน้อยๆเนาะค่ะ
แม่น
ให้รับชมด้วยค่ะมีควายจักตัวเอ่ยสิพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้
แม่ลูก
แม่ลูก แม่ลูกนี่แม่เพิ่นค่ะ ลูกเพิ่นแล่นหนีแหละจังสินำไปถ่าย <laughs> นี่เป็นควายอายุจักปีละเอ่ยประมาณ
3 ปี
ควาย3 ปีบ่
โอ้บ่ถึง3 ปี2 ปีกว่าๆแม่สาวนะมันเป็นแม่สาว
แม่สาวลูกแรก
แม่น
มีท้องมีบ่สถานะมีท้องบ่
มีอยู่เพิ่นว่ามี ผู้เฒ่าผู้เห็นว่ามีนี่เส้นคู่ท้องมันแม่ทรงเนี่ยแล้วว่า
อ๋อ อ๋อ ไปเบิ่งโครงหางส่วนท้าย สูงอยู่ประมาณเท่าใดเหรอ อย่ามาพี่เอ้ย สูงสิอยู่ประมาณ125เนาะ125เป็นควายบ่สูงปานใดค่ะพี่น้อง
ว่ามากกลาง ว่ามากกลาง
เพิ่นมีชื่ออยู่บ่เอ้ย นี่เบิ่งหน้าตาเพิ่น สำหรับผู้ทุนหน่อยก็ เอาไปเลี้ยง เอาลูกเอาเต้าเพิ่นไปสมพ่อพันธุ์ดีๆเอา เปิดไปหลายมันได้เอ้ย แม่กับลูกลูกจังสิทายนำไปเบิ่งอีก พอยี่เลงเพิ่นว่าสักวัน เปิดไว้50,000ทวน แม่กับลูกค่ะตามเนื้อผ่านแล้วเนาะ เพิ่นบ่ค่อยสูงปานใดค่ะพี่น้องแต่ว่า สำหรับพี่น้องทุนหน่อยก็ ซื้อไปเฮ็ดน้อยเฮ็ดแนวได้ ไปเอาลูกเพิ่น แต่ว่าลูกเพิ่นงามอยู่เนาะ ดูเพิ่นเป็นตัวเถิก สถานะคาดว่าท้อง
ท้องอะไรผู้เฒ่านี่เด้เพิ่นว่าได้3 เดือน4 เดือน 4 เดือน
ท้องประมาณ 3-4 เดือน หน้าตาค่ะใน2ตัว3กับในท้อง พิกัดบ้านโนนคาตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะคอกแม่บัวพ่อเล็ง นี่แหละค่ะ เลี้ยงแบบบ่ได้นั่นเนาะกินหญ้ากินโยงตามบ้านเฮา เพิ่นอยากจอย ไปเขียนเอา พี่น้องเอ้ย ดึงเพิ่นออกมาพี่ได้บ่แกมาแจงๆให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆนะ เทื่อผู้มากกะ ตามทุนเนาะค่ะ 50,000ถ้วนก็สมราคาอยู่เพราะว่า ให้งามคือควาย อันนั้นงามเพิ่นสูงก็บ่ได้ปานใดค่ะเพราะว่า
ตามต้นทุนเท่านี้แล้วเนาะ
ทำต้นทุนทำราคา ทำเนื้อผ้า อ่องข้อขาแข้งค่ะพี่น้อง ตาแต้มน้อยหนึ่ง ตาแต้มน้อยหนึ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าหูบ่เอื่อย
โอ้โหโอ้อยู่บ่เป็นหยังบ่
หางบ่หลอกบ่ด่าง
บ่มีหยัง
หางบ่ด่างค่ะ อยากออกส่งมันติดดิโกไปเนาะ ข่วย อยากออกสีดำเนาะ ขาแข็งเพิ่นว่า บ่ขาวแห้ง จะไปเบิ่งลูกเพิ่นค่ะพี่น้องความสูงกะ แป130ลืมเอาอันตลับเมียนมาอีกแล้ว
โอ้ยมาตะละมีมากับวัดหยากมันจับมันอันนั้นยากแล้วไปจะหาเขายังบ่แดงคะแนนมาหาแม่มันน่ะ
ค่ะ ประมาณ125บวกบวกนั่นแหละพี่น้องอะ25บวกบวก125บวกบวกนะคะ คันว่า130เบาน้อยเพื่อพี่น้องผู้อยู่ไกลเนาะ FC พี่น้องปองปาย เข้ามารับชมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่คือเก่าคือเดิมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ไปนำไปเบิ่งลูกเพิ่นค่ะผ่านไปแม่ เอาลามไปรถเอ้ยเฮาจะนำไปเบิ่งลูกเพิ่น แม่สาวอะไรนี่ชื่อหยัง
บ่มีซื้อ
หาซื้อไปตั้งเอาพี่น้อง
<laughs>
อ่ะไปลามเลยค่ะสิพาให้เพื่อนพาไปนำเบิ่งลูกบัดนี้ ใน6 เดือนเนาะค่ะลูกเพื่อน นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง มีลูกเพื่อนค่ะเพื่อนบ่ทันได้สวนเข้า อย่างนี้จะกล่องกะเบิ่งพอประมาณ เบิ่งเข้าๆค่ะพี่น้อง งามอยู่ลูกเพื่อนเป็นลูกเถิกแล้วค่ะ นั่นแหละพี่น้อง โคบแม่ลูกแล้วก็ในท้องอีก 50,000ถ้วน ติดต่อได้ที่เอยบัวบ้านโนนคาตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีเบอร์เท่าไหร่เอ่ย
065
065
703
703
8419
8419ถือในเด้อโทรศัพท์นั่น <laughs> หาพี่น้องถ้าสนใจโทรมานะคะ สำหรับมื้อนี้กะ เบิ่งได้พอประมาณเนาะค่ะลูกเพิ่น
งามอยู่ดอก
สำหรับมื้อนี้กะลาพี่ลาน้องไปเนาะเอ้ยเนาะ พี่น้องสนใจก็โทรมาเด้อค่ะ ขอบคุณเอื้อยให้มาทายค่ะมื้อนี้ สบายดีสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาในเอื้อย
จ้า